กินเปลี่ยนชีวิตรายการรูปแบบใหม่ที่ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ร่วมสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อก้าวเป็นครัวของโลกสู่ความยั่งยืนและปรารถนาที่จะเห็นทุกคนมีสุขภาพดีโดยเริ่มต้นจากการกินที่ถูกต้องซึ่งเราจะตามติดไลฟ์สไตล์การกินการดูแลตัวเองและเคลียร์ข้อสงสัยของเหล่าซุปตาเซเลบทั้งหลายว่าจะกินยังไงให้ดีต่อสุขภาพพร้อมชวนคุณมาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ให้แซ่บสุดซีดยิ่งกว่าเดิมกับรายการกินเปลี่ยนชีวิตที่จะทำให้คุณรู้ว่าแค่เปลี่ยนการกินคุณก็เปลี่ยน
อากาศดีจังเลยนะคะ อุ๊ย คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกินเปลี่ยนชีวิตนะคะ มาเจอกันกับปูเป้เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ค่ะ เวลา สิบโมงเช้าที่ช่อง True for You นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ปูเป้จะพาคุณไปพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษไปติดตามกันซิว่าแขกรับเชิญของปูเป้ในเทปนี้จะเป็นใคร คุณแอนดี้เข็มพิมุกกินเพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในช่วงกินพลิกโรค อร่อยหลุดโรคกับเชฟอิ๊กพร้อมเมนูเร่งฟื้นฟูร่างกายให้สุขภาพดีเกินร้อย มาออกกำลังกายในระยะเวลาสั้นแต่ได้ผลดีสุดๆ เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้ไวกับช่วงฟิตข้ามโรค
บ้างหรือเปล่า อยู่ตรงนี้ที่รอ
ได้ยินไหมคะคุณผู้ชม
เวลา
เสียงหล่อๆเหมาะที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของรายการเรามากๆไม่ได้การแล้ว
ได้พบ คน หนึ่งคนที่มาใกล้กัน
เดี๋ยวปูเป้จะต้องรีบไปตามจบมานะคะ ตามมาเลยค่ะ
คนที่จะพร้อมมอบความรักให้กัน ถ้าโลกไม่หยุดหมุน เราคงจะได้เจอกัน สักครั้งหนึ่ง
เสียงช่างนุ่มละมุนดุจขนมปุยฝ้ายอยากจะรู้จังเลยนะคะว่าเขาอะคือใคร
สักครั้งหนึ่ง
คุณคุณนะคะ
เอ้าปูเป้
คุณ สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดี
คุณแอนดี้เข็มพิมุก
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
ไม่เจอกันนาน
แปดปีอ่ะ
แต่ก็รู้สึกดีที่วันนี้แอนดี้ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการกินเปลี่ยนชีวิตซึ่งเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกัน
ขอบคุณครับ อืม
มีอะไรที่อยากจะถามเยอะแยะมากมายไปหาที่นั่งกันก่อนเลย
ได้เลย อืม อากาศร้อนครับใส่แจ็คเก็ตมาทำไมก็ไม่รู้
ช่วงกินพลิกโรค
มาถึงช่วงเจาะใจคุณแอนดี้เข็มพิมุกกันแล้วนะคะ กับช่วงกินพลิกโรค เรามาสอบถามนิดนึงต้องเท้าความสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยทราบว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เกิดแบบเป็นจุดวิกฤต
ครับ วิกฤตอืม
พลิกผันให้แอนดี้จะต้องหันมาดูแลสุขภาพแบบจริงจังอะ
ครับ
มันทำให้เราจะต้องพักงานพักอะไรไปหลายเดือนเลยใช่ไหม
เจ็ดเดือนนะฮะ
เจ็ดเดือน
ต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงวิกฤตของชีวิตที่ว่าเอ๊ะเราจะกลับมาอยู่ในวงการบันเทิงได้เหมือนเดิมไหมตอนนั้นก็รู้สึกเครียดเพราะว่าตอนนั้นมือมันไม่สามารถขยับได้เอ็นมันหายหมดเลยห้าเส้น
อ่า อ่าฮะ
มันโดนคูดไปสลายไปกับถนนอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนั้นก็รู้สึกเครียดแล้วก็อยู่โรงพยาบาลอยู่ถึงสองเดือน
อ่า พอมันเกิดปุ๊บแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า พลิกความคิดของเราชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนเลยไหม
ถูก ก็เปลี่ยนไปเยอะนะฮะการใช้ชีวิตเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมเป็นคนที่ทำงานเต็มที่ปาร์ตี้เต็มที่แต่พอหลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองต้อง
อ่า
drop รู้สึกว่าเอ้ยปาร์ตี้ก็ต้องลดลงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมผมปรับเปลี่ยนก็คือการนอนเร็วขึ้น play hard work hard แต่ถึงเวลานอนหลับเต็มที่
อืม ที่บอกนอนเร็วขึ้นนี่นอนกี่โมง
สามทุ่มครับ
สามทุ่ม
สามทุ่มไม่เกินสามทุ่มครึ่ง
นี่จะบอกว่าเด็กนักเรียนบางคนยังนอนไม่ได้เท่าแอนดี้อ๋ออย่างนี้ตารางชีวิตของเราก็คือเข้านอนสามทุ่มตื่นนอนหกโมงเช้า
ยังทำไม่ได้ ประมาณสามทุ่ม ทุกวันครับ
มีวิธีดูแลสุขภาพอย่างอื่นด้วยไหม
ก็ อย่างที่ทราบกันดีว่าแขนผมก็ใช้ไม่ค่อยได้ผมจะเน้นเรื่องของการ push up sit up pull up
แล้วเรื่องอาหารการกินแล้วพอหลังจากที่เราพักฟื้นตัวเนี่ยต้องกินโปรตีนเป็นพิเศษไหมเพื่อให้มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรอย่างนี้
ก็มีนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันต้องเสริมด้วยโปรตีนเยอะหน่อยเพราะว่า
อืม
กล้ามเนื้อเราสูญหายไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
คือมันข้างนี้มันลีบไปเลยอ่ะก็เลยต้องกินทุกอย่างที่เป็นโปรตีนจากเนื้อไก่หมูอะไรก็แล้วแต่ผักนี่ซัดเต็มที่เลย
ค่ะ เนื้อสัตว์จากธรรมชาติ อืม อืมแล้วอาหารที่แบบกินเป็นประจำทุกวันขาดไม่ได้นี่คืออะไร
ส้มตำปลาร้าน้ำพริกปลาทู
อันนี้คือทุกวันเหรอ
ทุกวันครับ
คุณทำเองหรือเปล่าเพราะน้ำพริกปลาทูคือไอตัวอ๋อ
แม่ แม่ทำแม่เขาจะรู้
ทีนี้อันนี้อยากจะถามคุณหมอไหมเกี่ยวกับการที่คนเคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วก็เปลี่ยนการใช้ชีวิตมาเป็นแบบนี้แบบไหนที่จะโอเคต้องถามคุณหมอซะแล้วล่ะค่ะช่วยหน่อยนะคะ
อ่ะครับ
ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการกินเพื่อซ่อมกับคุณแอนดี้เข็มพิมุกไลฟ์สไตล์ของเขาต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาจัดรายการวิทยุ ต่อด้วยการออกกำลังกายทุกวัน หลังจากนั้นทำงานต่อจนถึงเย็น และจบวันด้วยการนอนตอนสามทุ่ม ส่วนไลฟ์สไตล์การกินสิ่งที่น่าสนใจก็คือ การกินน้ำพริกปลาทูกับผักลวก และหลีกเลี่ยงของมัน เรามาวิเคราะห์กันดูดีกว่าครับว่าไลฟ์สไตล์แบบนี้ส่งผลต่อร่างกายของคุณแอนดี้อย่างไรบ้าง งั้นไปถามคุณหมอต้นกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ พบกับช่วงกินพลิกโลกกับผมหมอต้นเหมือนเดิมนะครับ ได้ฟังไลฟ์สไตล์คุณแอนดี้แล้วนะครับ น่าสนใจมากๆเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวเราก็คือหมอที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นคุณแอนดี้ถือว่ามาถูกทางเป๊ะเลยครับผม หมอจะขอวิเคราะห์เป็น สอง ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของกิจกรรมบำบัด กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารบำบัดครับ การที่คุณแอนดี้เลือกนอนตอนสามทุ่มเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการนอนรอรับนาทีทองเลยครับ เพราะว่าของดีที่เรียกว่า growth hormone ซึ่งช่วยในการซ่อมและเสริมและสร้างร่างกายจะออกมาตอนเที่ยงคืนครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่นอนในตอน สี่ถึงห้า ทุ่มก็ยังถือว่าทันนะครับ แต่ถ้าใครที่นอนเลยกว่านั้นไปแล้ว ก็อาจจะถือว่าผ่านช่วงนาทีทองที่สำคัญนั่นคือตอนเที่ยงคืนที่ growth hormone ออกมาแล้วครับ ส่วนน้ำพริกปลาทูและผักลวกที่ถือว่าเป็นของโปรดของคุณแอนดี้นะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดภูมิปัญญาไทยเลยครับ เพราะว่าของดีรวมอยู่ในเมนูเด็ดจานนี้ทั้งนั้นครับ เริ่มจากน้ำพริกนะครับ ที่ถือว่าเป็นอาหารช่วยบำรุงหัวใจ และกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดนะครับ ส่วนเรื่องของผักลวก ข้อดีของมันคือการที่ผักเนี่ยครับเป็นส่วนรวมของวิตามินดีๆทั้งหลายนะครับ เรียกว่าเป็นอาหารที่รวมวิตามินของดีไว้ และวิธีการปรุงด้วยการลวกจะช่วยทำให้คงสารอาหารดีๆเอาไว้ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ยิ่งผ่านความร้อนนาน วิตามินก็ยิ่งรั่วหายไปมากขึ้นครับ ส่วนอย่างสุดท้ายครับปลาทูของเด็ดเลยครับ ของโปรดของผมเหมือนกันครับคุณแอนดี้ปลาทูเนี่ยครับมีของดีก็คือมีตัวที่เป็นโอเมก้าสามซึ่งช่วยในการดับไฟอักเสบในร่างกาย เช่นเดียวกับผักต่างๆ ที่รวมวิตามินดับไฟอักเสบเอาไว้ เพราะฉะนั้นจานเด็ดจานนี้ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารที่ feel good แล้วก็กินแล้ว great ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยคุณ
อืม โชคดีอ่ะขอบคุณครับ
นี่ ทุกตัวที่กินเนี่ยคือมันเหมือนโดนจุดที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นสารอาหารอะไรต่างๆแต่เมื่อกี้ได้ฟังเมนูว่าชอบส้มตำปลาร้าน้ำพริกปลาทูฟังดูแซ่บๆทั้งนั้นแสดงว่าชอบกินเผ็ดใช่ไหม
ก็บอกแล้ว อืม ที่สุด
อย่างนี้อยากจะถามอะไรคุณหมอเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เรื่องเผ็ด
เออ
อยากถามนิดนึงเพราะว่าผมไปตรวจสุขภาพตรวจลำไส้อะไรเงี้ยส่องกล้องแล้วก็
สองสองสองไปจ้าเอ๋ป่ะ
ไปเจอว่ะ
จริงเหรอ
เจอโพลิปส์ติ่งเนื้อ ซึ่งติ่งเนื้ออยู่ที่ประมาณนิ้วก้อยเนี่ยประมาณนี้ตอนแรกก็ตกใจ
อ่า
ถ่ายรายการอยู่คุณหมอโทรมาเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าคุณแอนดี้ครับยินดีด้วยนะครับเราเจอโพลิปส์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าโพลิปส์คืออะไร ยินดีอะไรเขาบอกอ๋อยินดีที่ว่าเนื้อไม่ได้เนื้อร้ายก็เลยโชคดีไปแต่มันเป็นอย่างนี้คุณหมอบอกว่าเนื้อร้ายหรือไม่ร้ายปล่อยทิ้งไว้เนี่ย
อ่า
สิบปียังไงก็เป็นเนื้อร้าย
วันนี้ถือว่าโชคดีว่าเราตรวจเน
คือ เจอก่อน
ิ่นๆแล้วยังไงเกี่ยวกับอะไรกับกินเผ็ดเหรอ
คือคืออย่างนี้อ่าใช่ผมว่าเกี่ยวนะเพราะว่าบางคนกินเร็วกินเผ็ด
เหรอ อ่า
แล้วก็ไอ้เค็มมันมีอยู่แล้วมันมากับเผ็ด
ต้องถามคุณหมอซะแล้วล่ะค่ะทานเผ็ดทานเร็วอาหารร้อนๆเค็มๆเนี่ยทำให้เกิดอะไรนะ
ทานเค็ม ร้อนๆเนี่ย โพลิปส์ติ่งเนื้อ
โพลิปส์หรือเปล่าคะ
คุณแอนดี้ครับจริงๆแล้วนิสัยการกินเร็วและการกินเผ็ดของคุณแอนดี้เนี่ยครับเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพจริงนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดอาหารไม่ย่อยท้องอืดไม่สบายท้องรวมไปจนถึงกรดไหลย้อนก็ได้แต่ข่าวดีครับว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดเรื่องของโรคมะเร็งโดยตรงอย่างที่เราคิดกันนะครับส่วนเรื่องของการกินอาหารเผ็ดแล้วก็การกินอาหารเร็วนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านอื่นๆที่เหมือนกับคุณแอนดี้ด้วยจริงๆแล้วอย่างนี้ครับสาเหตุของมะเร็งในลำไส้เนี่ยนะครับมีความเสี่ยงอยู่หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่กินอาหารปิ้งย่างนะครับรวมไปจนถึงการที่มีท้องผูกอยู่เป็นประจำซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งครับของเรื่องของมะเร็งในลำไส้หรือในทางเดินอาหารส่วนที่คุณแอนดี้บอกว่ามีติ่งเนื้ออยู่ในทางเดินอาหารหรือลำไส้ใหญ่นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่จะต้องห่วงแต่ทีนี้เวลาที่มีติ่งเนื้อเนี่ยพยายามสังเกตอาการครับเช่นถ้ามีท้องผูกน้ำหนักลดเบื่ออาหารหลายท่านอาจจะต้องไปส่องกล้องแต่ไม่ต้องกังวลครับนี่คือเทคนิคในการที่จะป้องกันตัวเราจากความเสี่ยงโรคมะเร็งในทางเดินอาหารครับ
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงแล้วแต่ไอเรื่องที่คุณกินทั้งเค็มทั้งเผ็ดเนี่ยต้องระวังเพราะว่าถ้ากรดไหลย้อนเนี่ยมีสิทธิ์มะเร็งแน่
เออใช่เนี่ย
แต่ทีนี้นะคุณหมอเขาก็จะมาบอก food tips คือข้อแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานอาหารดีๆเพื่อเสริมสร้างเพราะว่าแอนดี้เนี่ยถึงแม้ว่าโอเคมืออะไรก็ขยับได้แล้วว่าแต่มันจะต้องมีการฟื้นฟูต่อไปเรื่อยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะมาหาอาหารกันที่จานไหนนะจะสามารถฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อแบบ
ดีครับ ถูกต้อง
two in one เลย
เออดี
ว่าแล้วนะเราก็มีตรวจแบบที่จะมาเสิร์ฟนะคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ ดูเด็กเสิร์ฟฉัน
โอ้ วางเดี๋ยวดีๆนะเออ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 
นี่ให้มันน้อยๆหน่อย โอ้โห
โอ้มาสอง
จะให้ทาย
หืม
อันไหนเนี่ยที่มันฟื้นฟูทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อ หมวดหมู่แรกธัญพืช ผักใบเขียว อกไก่ หรือเนื้อปลาเอาตอบแล้วถึงเวลาที่จะต้องเลือกเลือกมาสักสองอย่างที่คิดว่าอะไรฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อ
อ่ะ สองอย่าง กล้ามเนื้อเนี่ยอกไก่อันนี้ไม่ใช่
อืม เหรอ
อันนี้ไม่ใช่
มั่นใจว่าอกไก่
ใช่แล้วผมเมื่อกี้กินถั่วเยอะก็เลือกถั่ว
สรุป เคาะแล้ว แอนดี้เขมพิมุกของเราจะเลือกธัญพืชนะฮะ ซึ่ง อ่ะโห นี่มีการสกรีนให้ นี่ ปิ้ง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  ถูกหรือไม่คะคุณหมอคะ
คราวนี้ก็มาถึงตอนที่จะไขปริศนาอาหารมหัศจรรย์ที่จะช่วยตอบโจทย์อาหารเพื่อการฟื้นฟูกันแล้วนะครับก็จะพูดถึงอาหารเป็นสองประเด็นครับหนึ่งเลยครับคืออาหารที่ช่วยกระดูกสองคืออาหารที่ช่วยกล้ามเนื้อนะครับในส่วนของอาหารที่ช่วยเรื่องกระดูกก็จะแบ่งเป็นแคลเซียมกับแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีในนมและผักใบเขียวครับส่วนอาหารที่จะช่วยบำรุงในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับก็จะเป็นอาหารจำพวกหมูไก่และไข่ครับ ส่วนคำเฉลยอาหารที่มีสรรพคุณแบบ two in one นะครับที่ช่วยบำรุงทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับธัญพืชงาดำเต้าหู้และเนื้อปลาครับ เป็นยังไงครับคุณแอนดี้ไม่ทราบว่าทายถูกหรือเปล่าครับ
ทำอะไรเธอ
อ่ะฮะ
นี่เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้เลย เมื่อกี้คืออกไก่กับธัญพืช
คุณไปเอาทนายมาคุยกัน
สรุปแล้วผิดตัวหนึ่ง
เห็ดไก่แต่เข้าใจว่าไก่โปรตีนแต่ผมนึกว่านี่กระดูกไง
นะ สองอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหรือว่าธัญพืชเนี่ยเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งคุณก็จะได้ฟื้นฟูทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อ
อ๋อ โอเค แต่ปลาผมกินทุกวัน อยู่แล้วไง
two in one ก็ดี
ปลาทูไง
เออแต่นี้เปลี่ยนบ้างมาเป็นปลาอะไรที่ใหญ่ๆกว่า
ปลากระพง
อยากรู้ไหมว่าวิธีปรุงให้มันเลิศๆเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ทำไง
ตอนนี้ถึงเวลาที่จะมอบกันบ้านให้เชฟอีกแล้วล่ะ พบกันช่วงหน้ากับเชฟอิ๊กพร้อมเมนูเร่งฟื้นฟูร่างกายให้สุขภาพดีเกินร้อยกับอร่อยหลุดโรค ตอนนี้นะคะปูเป้ก็อยู่กับเชฟอิ๊กบรรณบริบูรณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันในช่วง อร่อยหลุดโลก
ช่วงอร่อยหลุดโรค
คุณแอนดี้เข็มพิมุกค่ะก็อยากจะรู้ในเรื่องของอาหารการกินที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายกลับมาได้ฟิตฟิต
ครับ อืม ก็จะเน้นหลักๆเป็นปลานะครับ Pangasius dory กับงาดำครับคุณหมอบอกว่าวัตถุดิบสองอย่างนี้จะช่วยเรื่องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและกระดูกก็จะจัดเมนูน้ำพริกให้เป็นเมนูน้ำพริกปลาดอรี่งาดำครับ
อืม
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
เราจะตำกุ้งแห้งให้ป่นให้มันแตกออกจากกัน อ่ะไม่ฟูแล้วเราก็ใช้ครกเดียวกันนี่ตำ
ค่ะ
กระเทียมใส่หอมแดงลงไป ต่อไปก็จะเป็นพริกใส่แบบให้เป็นเลขคี่คือเจ็ดเม็ดนั่นเอง
หรือที่อยากจะเผ็ดหน่อยก็แปดซะ คุณต้องการให้มันแหลกขนาดไหนคะ
แหลกเลยครับใส่กะปิไปครับ
ใส่เท่าไหร่คะ
สามช้อนโต๊ะเล็กๆนะ
อืม ค่ะ
ใส่ไปได้เลยนะสำหรับกุ้งแห้ง ใส่น้ำตาลครับ ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย เราใส่น้ำมะนาวลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนี้เราจะใส่เป็นน้ำส้มคั้นแทน เขือ พวง ที่เราใส่ไปเล็กน้อยแล้วตำนิดหน่อย
ค่ะ
ใส่ถ้วยเลยครับ เราก็จะตกแต่งด้วยกุ้งแห้งโรย แล้วก็พริก ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับส่วนของน้ำพริกเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของปลากันครับเราจะนำปลาไปนึ่งแต่เราจะใช้วิธีนึ่งแบบใช้ไมโครเวฟใส่เข้าไปประมาณไม่กี่นาทีก็สุกครับ
ค่ะ
นี
โอ้
Pangasius dory ใช้ชิ้นหนึ่งก็พอ โอเค
ค่ะ
เข้าไมโครเวฟเลยครับตั้งเวลาห้านาที
ความร้อนสูงสุดไหมคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทำโรยหน้าส่วนกรอบๆเราจะใส่น้ำมันงาลงไป
หอมแน่เลย
ใช่ใส่เทียมสับลงไปครับเราใช้ไฟตั้งแต่อ่อนๆได้เพราะว่าเหมือนเจียวกระเทียมนะครับจะค่อยกรอบจากนั้นเราก็จะใส่แป้งเกล็ดขนมปัง
ค่ะ ค่ะ ใส่มากใส่น้อยคะ
ใส่มาประมาณสองสามกรัมเราก็จะปรุงด้วยเกลือพริกไทยงาดำ
แล้วก็พริกไทย
ใส่ไปเลยครับ น้อยเกลือเค็มๆหน่อย
อืม
ปิดไฟ เราจะคือแบบ
ระวังนะจ๊ะมันร้อน
โอเค
โอ้
เราก็จะหั่นเนื้อปลา เราจะจัดผักเป็นแบบ คำๆเป็นเมี่ยงแล้วเราก็จะ นำผักกาดแก้วก็ฉีกไปตามรูปทรงที่เราต้องการเราก็สามารถใส่ผักต่างๆที่เราชอบลงไปได้อย่างเช่นแบบแครอทก็ได้
ค่ะ
ครับ โอเค ก็ใส่แครอทลงไปนะฮะ เราก็จะใส่เนื้อปลา
คืออาหารมันจะน่ากินหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่การจัดวางจริงๆเนาะ
แล้วเราก็จะโรยด้วยเกล็ดขนมปังเพื่อความกรุบกรอบ ก็จะเหยาะด้วยน้ำพริก นะครับก็จะตกแต่งด้วยดอกปรัง
สวยงามจังเลยค่ะ
อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูที่ได้มาจากภูมิปัญญาของคนไทยนั่นคือน้ำพริกนั่นเองเสิร์ฟกับปลาดอรี่หรือเรียกว่าเมนูน้ำพริกปลาแพนกาเซียสดอรี่งาดำครับ
Cooking Tips เคล็ดลับคู่ครัวนะคะ
อ่าสำหรับ Cooking Tip ในวันนี้นะครับ ที่อิกใช้น้ำส้มแทนน้ำต้ม
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะใช้น้ำซุปด้วยซ้ำ
อืม
นะครับเพราะว่าส้มนี่มีความเปรี้ยวหวานนะครับมีความหอมอยู่
ค่ะ
ถ้าเป็นส้มเขียวหวานนี่สีก็จะจัดกว่าส้มซันคิสนะฮะก็จะช่วยทำให้กะปิเนี่ยออกสีที่มันสว่างขึ้น
อือหือ
แล้วก็จะมีรสชาติที่หอมหวานมากกว่าน้ำเปล่าน้ำจืดธรรมดาที่ใส่ลงไปละลายครับ
โอ้ เทคนิคนะคุณผู้ชม อยากจะรู้เหลือเกินว่าคุณค่าทางอาหารของน้องปลา Pangasius dory เนี่ย มันจะดีมันจะเลิศเหมือนกับชื่อของมันหรือเปล่า
Pangasius dory เนี่ยก็เป็นปลาที่มีไขมันต่ำและโปรตีนสูงแต่ว่าถ้าอยากจะรู้ลึกไปกว่านี้ต้องไปถามนักวิชาการครับ
ค่ะ
มีหลายคนสงสัยว่าปลาแพนกาเซียสดอรี่มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ในวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันกับดรศิริมา พ่วงประพันธ์ อาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยีอาหารกันดีกว่าครับ
ปลาแพนกาเซียสดอรี่ในเชิงการค้านะคะก็จะมีการควบคุมคุณภาพที่เหมาะสมใช้ระบบน้ำไหลเวียนนะคะมีการดูแลเรื่องอาหารเพราะฉะนั้นอาหารปลาที่มีการควบคุมอย่างดีจะทำให้คุณภาพของเนื้อปลานะคะมีคุณภาพที่ดีสะอาดปลอดภัยจะมีการตรวจสอบเรื่องความสะอาดทุกขั้นตอนปลาเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีมีกรด amino acid ที่จำเป็นกับร่างกายครบถ้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์ร่างกายเราไม่สามารถสร้างได้แถมยังมีปริมาณไขมันที่ค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็ชนิดของไขมันเป็นชนิดไขมันที่ดีนะคะคือเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว นอกจากนั้นก็คือมีปริมาณคอเลสเตอรอลที่ต่ำด้วยเหมาะแก่วัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุเด็กเนี่ยก็จำเป็นจะต้องได้รับปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นปลาเนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่ดีของโปรตีนนั่นเองนะคะ
ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าปลาแพนกาเซียสดอรี่จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์กระแสของคนรักสุขภาพได้เป็นอย่างดี
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณอีก
อืม
ว่าเจ้าปลา Pangasius dory เนี่ยจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย และไอ้บางตัวเนี่ยร่างกายสร้างไม่ได้
อืม
เราก็เลยต้องไปหยิบยืมจากธรรมชาติอย่างน้องปลา Pangasius dory นี่แหละ
โอ้ปลา Pangasius dory นี่ก็จะเป็นเมนูประจำของหลายคนที่รักสุขภาพครับ
ใช่ค่ะ คุณแอนดี้รู้แล้วนะคะ ลองเปลี่ยนน้องปลาทูมาเป็น Pangasius dory ดูรับรองว่าจะเปลี่ยนปรับรสแล้วก็มุมมองสำหรับคุณผู้ชมที่จดสูตรไม่ทัน
อ่าทำไง
เข้าไปสิ Facebook Fanpage นะคะ หรือว่าจะติดตาม Follow เราใน Instagram ก็ได้นะคะ นี่เลยกินเปลี่ยนชีวิตนี่ค่ะ
พบกับเชฟอิ๊กและปูเป้อาทิตย์หน้าในช่วงเดิมครับอร่อยหลุดโลก
อร่อยหลุดโลก ต่อไปไปเจอกับโค้ชมิกกี้ได้เลยค่ะ มาออกกำลังกายในระยะเวลาสั้นแต่ได้ผลดีสุดๆ เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้ไวกับช่วงฟิตข้ามโรค ต้อนรับเข้าสู่ช่วงฟิตข้ามโรคนะคะ เป็นประจำพบกับโค้ชมิกกี
สวัสดีครับ
้
โย่
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ต้องแนะนำสองคนนี้ให้รู้จักกันสักหน่อยนะคะ
สุดยอด
แอนดี้นี่มิกกี้นะจ๊ะ
ครับ
มิกกี้เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะเขาจบด้านนี้มาโดยตรง
จริงเหรอ
ใช่ครับเป็น Fitness and Nutrition ครับผม
อืม เมื่อกี้คือคุยกับแอนดี้ไปอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตของเขาและแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยก็อยากจะขอคำแนะนำจากมิกกี้สักหน่อย
ได้เลยก็คือด้วยความที่เนี่ยได้ยินมาว่าคุณแอนดี้จะมีเวลาในการออกกำลังกายน้อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีวิธีการออกกำลังกายแบบ High Intensity Interval Training ก็คือการทำอะไรหนักๆในช่วงเวลาสั้นๆสลับกับเบา
อืม
ประโยชน์ของมันเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือประหยัดเวลา ประโยชน์ที่สองคือตรงเนี้ย ทำให้เราสามารถเก็บกล้ามเนื้อไว้ได้
อืม
แล้วก็เอาไขมันมาใช้ ใช้เวลาแบบห้านาทีสิบนาที แค่นี้คุณแอนดี้ก็ fit and firm
เยี่ยมเลยวันนี้มีกี่ท่าที่จะมาสอนกัน
คือวันนี้เราจะเน้นเป็นการ cardio เราจะมีการวิ่ง
อืม
การปั่นจักรยาน แล้วก็การว่ายน้ำ
ช่วงฟิตข้ามโรค
งั้นมาเริ่มเลยวิ่งนี่เราอยู่บน
ได้
treadmill ก็คือลู่วิ่ง
ครับ ใช่ พี่ทำไปสิบวิใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บ
อ่า
พี่ก็โอเคหยุดผ่อนเดินอยู่กับที่กำลังกำลังขึ้นอย่างเงี้ยทำสิบวิพักสามสิบวิ
ใจกำลังเต้นเลยนะ อืม
มา เครื่องต่อไปพี่
ครับ
มา
มา
เครื่องต่อไปปั่นจักรยาน ก็คือจักรยานเนี่ยก็เหมือนกันเราก็เลือก ratio ถ้าอย่างอย่างพี่ฟิตอยู่แล้วใช่ไหมพี่ก็สามารถทำได้ non-stop สามสิบวิแล้วก็ผ่อนสามสิบวิ เอ้า หายไปซะแล้ว ไปไหนคะ
ฮะ เปล่าผมไม่ดื่มน้ำฮะ
อ๋อ
สนุกไหมฮะ
โอ้ย
อ่าตามผมมา let's go
มา
ออกเยอะๆดีเดี๋ยวพอตอนจบรายการจะได้หงอยๆจะได้เงียบๆอ๋อจะได้พูดน้อยๆหน่อย
ใช่ไหมจะได้แบบเห็นบอกเหนื่อยแล้วง่วง คืนนี้จะได้หลับสบาย
อืมนี่กี่วิอ่ะ
รอเข้าไป
เกินแล้วเกินแล้ว
ไปพี่เพิ่งห้าวิเอง
กี่วินะ
ห้าวิเอง
สามสิบวิแล้วสุดท้าย
ครับ
swimming
มาถึงด่านสุดท้ายแล้วกับช่วงฟิตข้ามโรคนะคะที่เราจะมาดูหนุ่มๆเนี่ยว่ายน้ำกันว่าอย่างไรนะให้ได้แรงกำลังสูงสุดตัวโตตกและแอนดี้เลยจ๊ะ
เยี่ยมพี่
ตกเขาขึ้นมาหน่อยเร็วนี่
เดี๋ยว นี่ครับ
โอ้โห ช่วยตัดเป็น slow motion ปีศาจล็อกเนสได้ฟื้นคืนชีพแล้วนี่คือลงไปแล้วเราจะได้เหนื่อยยังไงอะคะ
สุดยอด ก็เดี๋ยวเราจะ มา cardio ด้วยการว่ายน้ำ เราจะใช้หลักการเดียวกันก็คือเราจะว่ายเร็วๆหนักๆเลย
อืม
อาจจะแบบไปกลับสักสองรอบ
ค่ะ
แล้วก็สลับกับว่ายช้าๆค่อยๆ
อืม อ่า
สักสองรอบ เหนื่อยไหมครับ
สุดยอด
จะได้นะ
ว้าว
อุ้ยเห็นแข่งว่ายน้ำเมื่อกี้กันเป็นยังไงบ้างคุณแอนดี้
มีความสุขมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
น่ารักมากขอบคุณมาก
นะ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
เฮ้ยมารายการนี้แล้ว work มากคุณได้ทั้งเรื่องของความรู้ทิปดีๆในการออกกำลังกาย
เยี่ยม อ่า
นะอย่างที่ผม workout ทุกวันเนี่ยผมก็คิดว่ามันดีแล้วไงเจอแบบ
ค่ะ
ใช่ไหม
นี้มันยิ่งทวีคูณเข้าไปใหญ่
เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
รวมไปถึงขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับที่แบบว่า
ค่ะ
ให้ข้อคิดแล้วก็ให้กำลังใจผมตกลง polyps ไม่อันตราย
จ้ะ
กรดไหลย้อนอันตรายกว่า
นั่นไง นี่ก็เป็นรายการสุขภาพนะคะที่เราจะนำมาฝากกันทุกเช้าวันเสาร์เลยนะคะ
ครับ
สิบโมงเช้าทางช่อง True for You นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพลาดไป อยากจะติดตามสาระแล้วก็ทิปการออกกำลังกายหรือว่าสูตรอาหารดีๆ เข้าไปติดตามได้ Facebook และ Instagram กดตามข้างล่างนี้เลยนะคะ และที่สำคัญขอขอบคุณสถานที่สวยๆด้วยนะคะ
ครับ
ยูสุขุมวิทกรุงเทพนั่นเองขอบคุณนะคะมาเจอกันได้สุขุมวิทซอย
ขอบคุณครับ
สิบห้า นะคะ สถานที่สวยบรรยากาศดีๆ วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว
และในครั้งหน้าเราจะไปพบกับเต๋าคชาคู่ดูโอสุขภาพดีกับอาหารสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนชวนสองหนุ่มมาเต้นแบบ Circuit Training ให้ฟิตที่บ้านได้ในเวลาอันสั้น อย่าลืมติดตามรายการกินเปลี่ยนชีวิตทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาทางช่อง True for You